สวัสดีค่ะนักเรียนพบกับคุณครูเหมือนเดิมนะคะในวิชาคณิตศาสตร์ค่ะ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สี่นะคะ วันนี้นะคะคุณครูจะมามาสอนเรื่องการเปรียบเทียบเศษส่วนนะคะ เด็กๆก็เปิดหนังสือขึ้นมาเลยค่ะ อันแรกนะคะจะเป็นการเปรียบเทียบเศษส่วนนะคะและจำนวนคละที่มีตัวส่วนเท่ากันนะคะ เช่นนะคะให้เปรียบเทียบเศษหนึ่งส่วนสี่กับเศษสามส่วนสี่นะคะ ตัวส่วนเท่ากันแล้วใช่ไหมคะ ถ้าตัวส่วนเท่ากันแล้วให้เราไปดูที่ตัวเศษนะคะ ตัวเศษตัวแรกคือเลขหนึ่งใช่ไหมคะ ตัวที่สองคือเลขสาม หนึ่งเป็นยังไงกับสามคะหนึ่งน้อยกว่าสามนะคะ ดังนั้นเราก็จะสรุปได้ว่าเศษหนึ่งส่วนสี่น้อยกว่าเศษสามส่วนสี่ค่ะ อ่ะ ต่อไปนะคะ มาดูใน รูปของจำนวนคละนะคะ เขาบอกว่าพิจารณาเปรียบเทียบสามเศษสองส่วนห้ากับสองเศษหนึ่งส่วนห้านะคะ ตัวแรกนะคะสามเศษสองส่วนห้ากับสองเศษหนึ่งส่วนห้าตัวส่วนเท่ากันแล้วใช่ไหมคะ ตัวส่วนเท่ากันแล้วให้เราไปดูที่จำนวนนับนะคะ ตัวแรกคือเลขสาม ตัวที่เราเปรียบเทียบก็คือเลขสองใช่ไหมคะสามเป็นอย่างไรกับสองคะสามมากกว่าสองดังนั้นเราจะสรุปได้ว่าสามเศษสองส่วนห้ามากกว่าสองเศษหนึ่งส่วนห้านะคะ กรณีนี้ก็ง่ายเลยนะคะ ตัวส่วนเท่ากันแล้วให้เราแค่ดูตัว ข้างหน้าใช่ไหมคะ ดูแค่จำนวนนับจำนวนนับ น้อยกว่า ก็จะแปลว่า จำนวนคละนั้นมีค่าน้อยกว่า แต่ถ้าจำนวนนับฝั่งนั้นมีค่ามาก เราก็จะสรุปได้ว่าจำนวนคละตัวนั้นมีค่ามากกว่าอีกตัวค่ะ ต่อไปนะคะ พิจารณาเปรียบเทียบสองเศษหนึ่งส่วนหกกับสองเศษสามส่วนหกค่ะ ตัวส่วนเท่ากันหรือยัง ตัวส่วนเท่ากันแล้วนะคะ ให้เราไปดูที่จำนวนนับใช่ไหมคะสองกับสองอ่ะสองก็ยังเท่ากันกับสองนะคะ ตัดสินไม่ได้ ต่อไปให้เราไปดูที่ตัวเศษนะคะหนึ่งกับสามเป็นยังไงคะหนึ่งน้อยกว่าสาม ดังนั้นสองเศษหนึ่งส่วนหก น้อยกว่าสองเศษสามส่วนหกค่ะ ต่อไปนะคะ หัวข้อที่สองก็คือการเปรียบเทียบเศษส่วนและจำนวนคละที่มีตัวตัวส่วนตัวหนึ่งนะคะ เป็นพหุคูณของอีกตัวหนึ่งนะคะ เช่น เศษสามส่วนห้ากับเศษสี่ส่วนสิบนะคะ เศษสามส่วนห้านะคะ อ่า ดูก่อนนะคะ ตัวส่วนตัวแรกคือเลขห้า ตัวส่วนตัวที่สองคือเลขสิบนะคะ กรณีนี้เป็นกรณีที่ตัวส่วนไม่เท่ากันนะคะ ถ้าตัวส่วนไม่เท่ากันหลักก็คือให้เราทำตัวส่วนให้เท่ากันนะคะ ถ้าเราต้องการทำค่าน้อยให้มันกลายเป็นค่ามากเนาะ ครูบอกว่าให้เลือกใช้วิธีคูณนะคะ แต่ถ้ามีค่ามากแล้ว ต้องการทำเป็นค่าน้อยให้เราเลือกใช้วิธีหารใช่ไหมคะ มาดูนะคะจากรูปจะได้ว่าเศษหกส่วนสิบมากกว่าเศษสี่ส่วนสิบนะคะ ดังนั้นนะคะ เศษสามส่วนห้าก็ต้องมากกว่าเศษสี่ส่วนสิบอ่ะ เศษหกส่วนสิบมาได้อย่างไร เศษหกส่วนสิบเกิดจากเศษสามส่วนห้าใช่ไหมคะ ห้าต้องการทำเป็นสิบใช่ไหมคะอ่ะ จากเลขห้าแล้วทำเป็นเลขสิบ ห้าคูณอะไรได้สิบคะ เศษสามส่วนห้านะคะ หาตัวมาคูณนะคะ คูณอะไรมันถึงจะมีค่าเป็น อ่า เป็นสิบคะ คูณสองใช่ไหมคะ อ่า ห้าคูณสอง ตัวส่วนเป็นเลขสอง ส่วนส่งผลให้ตัวเศษเป็นเลขสอง ดังนั้นนะคะ ห้าคูณสองเป็นสิบ สามคูณสองเป็นหก เศษสามส่วนห้า ก็จะมีค่าเท่ากับเศษหกส่วนสิบค่ะ ตัวส่วนเท่ากันแล้วสามารถพิจารณาไปต่อได้นะคะ เราก็จะได้เศษสามส่วนห้ามากกว่าเศษสี่ส่วนสิบ หรือนะคะ เขียนเศษสามส่วนห้าเท่ากับเศษสามส่วนห้าคูณกับเศษสองส่วนสอง อ่า ทำไมต้องคูณกับเศษสองส่วนสองคะ เพราะว่าเราต้องการเปลี่ยนจากเลขห้าให้กลายเป็นเลขสิบใช่ไหมคะ เราก็จะได้เศษสามส่วนห้ามีค่าเท่ากับเศษหกส่วนสิบ และเศษหกส่วนสิบมากกว่าเศษสี่ส่วนสิบนะคะ ดังนั้นเราก็จะสรุปได้ว่าเศษสามส่วนห้ามากกว่าเศษสี่ส่วนสิบค่ะ ข้อที่สามบอกว่าให้เราเปรียบเทียบเศษส่วนดังต่อไปนี้นะคะ ข้อที่หนึ่ง เศษสองส่วนสี่กับเศษสิบสองส่วนสิบหกนะคะ คุณครูถามว่าตัวส่วนเท่ากันหรือยังคะ โจทย์ข้อนี้ตัวส่วนยังไม่เท่ากันนะคะ ตัวส่วนตัวแรกคือเลขสี่ ตัวส่วนตัวที่สองคือเลขสิบหกใช่ไหมคะ ดังนั้นคุณครูจะเปลี่ยนจากเลขสี่ให้กลายเป็นเลขสิบหก โดยใช้วิธีคูณนะคะ อ่ะ วิธีทำเราก็จะได้เศษสองส่วนสี่ เท่ากับนะคะ เศษสองส่วนสี่คูณสี่คูณอะไรได้สิบหกคะสี่คูณสี่นะคะ สุดท้ายแล้วก็จะเท่ากับเท่าไหร่คะสองคูณสี่เป็นแปดส่วนสิบหกนะคะ ดังนั้นเศษสองส่วนสี่ก็คือเศษแปดส่วนสิบหกนะคะ บรรทัดต่อมาเราก็จะได้ เศษแปดส่วนสิบหกนะคะ กับเศษสิบสองส่วนสิบหก ตัวส่วนเท่ากันแล้วนะคะสิบหกกับสิบหกเท่ากันแล้ว ตัวส่วนเท่ากันแล้วสะให้เราไปพิจารณาที่ตัวเศษนะคะ เลขแปดกับเลขสิบสองเป็นยังไงคะแปดน้อยกว่าสิบสอง ดังนั้นเราก็จะได้นะคะ ดังนั้นนะคะ เราก็จะได้เศษสองส่วนสี่นะคะ น้อยกว่าเศษสิบสองส่วนสิบหกค่ะ ตอบเศษสองส่วนสี่นะคะ น้อยกว่าเศษสิบสองส่วนสิบหกค่ะ ต่อไปนะคะ ข้อที่สอง เศษสองส่วนเก้ากับเศษสามส่วนสิบแปดนะคะ ตัวส่วนไม่เท่ากัน หลักการก็คือให้เราทำตัวส่วนให้เท่ากัน โดยคุณครูจะเปลี่ยนจากเลขเก้าให้กลายเป็นเลขสิบแปดนะคะ อ่า เศษสองส่วนเก้านะคะ ใช้วิธีคูณนะคะเก้าคูณอะไรได้สิบแปดคะ เก้าคูณสองนะคะ ข้างบนก็เป็นเลขสองเหมือนกัน ก็จะได้เท่ากับสองคูณสองเป็นสี่นะคะ ส่วนสิบแปด เศษสองส่วนเก้าก็คือเศษสี่ส่วนสิบแปดค่ะ เราก็จะได้ เศษสี่ส่วนสิบแปดกับเศษสามส่วนสิบแปด ตัวส่วนเท่ากันแล้วให้เราที่ดูที่ตัวเศษนะคะสี่เป็นยังไงกับสามคะสี่มากกว่าสามนะคะ ดังนั้นเราก็เติมเครื่องหมายมากกว่านะคะ ดังนั้นเราก็จะได้เศษสองส่วนเก้ามากกว่าเศษสามส่วนสิบแปดค่ะ ตอบ เศษสองส่วน เก้า มากกว่าเศษ สามส่วน สิบแปดค่ะ เรียบร้อย ค่ะ มาดูการเปรียบเทียบ ในรูปของจำนวนคละนะคะ โจทย์ของเราก็คือ สี่เศษสามส่วนห้ากับ สี่เศษเจ็ดส่วนสิบห้านะคะ วิธีทำนะคะ ข้อนี้นะคะจำนวนคละเนาะตัวของจำนวนนับ สี่เท่ากับสี่นะคะ ตัดสินไม่ได้นะคะ แต่ว่าดูที่ตัวส่วนค่ะ ตัวส่วนตรงนี้เป็นเลขห้า อีกฝั่งเป็นเลขสิบห้านะคะ ดังนั้นคุณครูจะทำตัวส่วนให้เท่ากันก่อนนะคะ วิธีทำเราก็จะได้ สี่เศษสามส่วนห้า นะคะ เท่ากับจำนวนนับนะคะ เขียนเหมือนเดิม สี่นะคะ บวกกับเศษสามส่วนห้านะคะ โดยคุณครูจะเปลี่ยนจากเลขห้าให้ให้กลายเป็นเลขสิบห้านะคะ คุณครูจะใช้วิธีคูณนะคะห้าคูณอะไรได้สิบห้าคะ ห้าคูณสามนะคะ ข้างบนก็ต้องเป็นเลขสามด้วยนะคะ ต่อไปนะคะบรรทัดต่อมาเราก็จะได้เท่ากับ เลขสี่ยังเหมือนเดิมอ่ะสี่บวกกับสามคูณสามเป็นเก้าส่วนสิบห้า นะคะ แล้วเราก็จะได้เท่ากับ สี่เศษเก้าส่วนสิบห้าค่ะ จะเห็นว่านะคะ จะเห็นว่าเราก็จะได้นะคะ สี่เศษสามส่วนห้าจะมีค่าเท่ากับสี่เศษเก้าส่วนสิบห้าใช่ไหมคะ เราก็จะได้สี่ เศษเก้า ส่วนสิบห้ากับอะไรคะ สี่เศษเจ็ดส่วนสิบห้านะคะ ตัวส่วนเท่ากันแล้วเปรียบเทียบกันได้นะคะ เก้าเป็นยังไงกับเจ็ดคะเก้ามากกว่าเจ็ดดังนั้นสี่เศษเก้าส่วนสิบห้าก็ต้อง มากกว่าสี่เศษเจ็ดส่วน สิบห้าค่ะ ดังนั้น เราก็จะได้สี่เศษสามส่วนห้านะคะ มากกว่า สี่เศษเจ็ด ส่วนสิบห้าค่ะ ตอบนะคะ ตอบนะคะ สี่เศษสามส่วนห้า มากกว่า สี่เศษเจ็ดส่วนสิบห้าค่ะเด็กๆ ค่ะ หลังจากที่เราทบทวนนะคะ แล้วก็เรียนรู้เรียบร้อยแล้วนะคะ คุณครูจะให้เด็กๆทำแบบฝึกหัดคณิตศาสตร์นะคะ หน้าที่ ยี่สิบ ค่ะ โจทย์ก็คือเรียงลำดับเศษส่วนและจำนวนคละที่กำหนดให้นะคะ จากมากไปหาน้อยค่ะ เด็กๆ หน้านี้เลยค่ะ ซึ่งมีทั้งหมด สิบ ข้อนะคะ โอเคค่ะ ตั้งใจเรียนนะคะ ตั้งใจท่องสูตรคูณค่ะ และพบกันใหม่ชั่วโมงหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ